เรื่องต้นกำเนิดของยุง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระศิวะเป็นพระผู้สร้างแห่งจักรวาล และท่านได้สร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆขึ้นมาบนโลก สิ่งมีชีวิตแรกที่ท่านสร้างขึ้นมาก็คือยุง ในสมัยนั้นพวกยุงมีตัวที่ใหญ่กว่าแร้ง และมีพละกำลังมหาศาล เดินเร็วๆสิลูกรีบกลับบ้านกัน ใกล้จะถึงเวลาที่ยุงจะออกมาโจมตีคนแล้วนะ ทุกๆคืนพวกชาวบ้านมักนำลูกหลานกลับเข้าบ้าน และไม่กล้าที่จะเตร็ดเตร่อยู่ข้างนอก ด้วยความกลัวที่จะถูกยุงกิน เมื่อถึงเวลากลางคืน ยุงจำนวนมากมักออกมาบินกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อโจมตีและกินมนุษย์เป็นอาหาร
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ยุงจะกินข้าแล้ว ช่วยด้วย
ผู้คนที่ถูกกินโดยยุงจะเหลือเพียงแต่กระดูก ไม่มีเลือดและเนื้อเหลือ ทุกคนนั้นกลัวกันเป็นอย่างมาก แต่ไม่มีใครมีวิธีที่จะป้องกันตัวจากยุง
ยุงพวกนี้อำมหิตมาก จนถึงตอนนี้มันได้ฆ่าชาวบ้านไปมากมายแล้ว ถ้ายุงยังโจมตีชาวบ้านมากมายตอนกลางวันแบบนี้ พวกเราคงจะต้องอยู่กับความกลัวตลอดไป และพวกเราคงไม่สามารถทำมาหากินกันได้ง่ายๆ ข้ามีไอเดียแล้วล่ะ มันต้องมีชาวบ้านผลัดกันเป็นเครื่องสังเวยให้กับพวกยุง โดยยอมให้หนึ่งคนถูกกินในแต่ละวัน ทำอย่างนี้ความเป็นอยู่ของพวกเราคงจะดีขึ้น ใช่ใช่ ทำอย่างที่ท่านหัวหน้ากล่าวมาเถอะเอาเลยข้าสนับสนุนเอากัน
ใช่ใช่ข้าเห็นด้วย
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวบ้านก็ผลัดกันเสียสละตนเองเป็นอาหารให้แก่พวกยุงทุกคืน ตั้งแต่วันนั้นผู้คนก็จะเสียน้ำตามากมาย เมื่อพวกเขารู้ว่าใกล้จะถึงคิวตน
พ่อครับ แม่ครับ ลูกคงต้องลาจากพวกท่านแล้ว โปรดดูแลตัวเองกันให้ดีด้วย ผมต้องไปเสียสละตัวเองเพื่อครอบครัวของเราแล้ว
ลูกแม่ แม่จะอยู่ยังไงเมื่อไม่มีเจ้า
โอ้ลูกพ่อ น่าสงสารจริงๆ
พี่คะ
เอ็งต้องไปเป็นอาหารสำหรับยุงวันนี้
ด้วยความบังเอิญ ลูกสาวเศรษฐีผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เห็นความเดือดร้อนของชาวบ้านและเกิดความสงสารแก่พวกเขาที่ต้องสังเวยตัวเองให้แก่พวกยุง เธอคิดว่าเธอไม่สามารถอยู่เฉยๆและเฝ้ามองได้อีกต่อไป
ช่วยด้วย ยุงจะกินข้าแล้ว ช่วยด้วย
ถ้าฉันไม่หาทางออกเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านี้ สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ต้องจบลงด้วยการเป็นอาหารยุง และจะไม่มีมนุษย์อีกบนโลกใบนี้ มันหมายความว่ามนุษย์เราจะสูญพันธุ์ เราจะทำยังไงดีนะ เมื่อคิดถึงปัญหา เธอจึงไปคุยกับพ่อแม่ในเช้าวันต่อมา เพื่อที่จะไปเยี่ยมและเจอกับชาวบ้าน พ่อคะแม่คะ หนูอยากไปร่วมมือกับชาวบ้านเพื่อป้องกันยุงจากการกินมนุษย์เรา ถ้าหนูไม่สามารถทำมันได้สำเร็จ อย่างน้อยหนูก็อาจสามารถช่วยคนได้บ้างนะคะพ่อ
ฮะทำไมเจ้าถึงโง่เช่นนี้ ผู้คนในประเทศนี้ล้วนแต่หนีจากความตาย แต่ทำไมเจ้าถึงอยากไปตายอย่างโง่เง่าแบบนี้ด้วย พ่อจ่ายไปตั้งมากมายให้แก่ชาวบ้านเพื่อปกป้องลูกจากการถูกนำไปเป็นเครื่องสังเวยยุง รู้ไว้ซะด้วย ถ้าอยากรนหาที่ตายแบบนั้นก็ไปเถอะ แล้วอย่ากลับมาอีกล่ะ
นั่นสิลูก ทำไมลูกถึงสิ้นคิดอย่างนี้ พ่อคะแม่คะ พวกเราไม่สามารถอยู่ได้อย่างสงบสุขเช่นนี้ มันคงไม่นานก่อนจะถึงเวลาของพวกเรา ทางออกเดียวคือเราต้องร่วมมือกัน และหาวิธีป้องกันนะคะ แม้ว่าพ่อแม่ของเธอจะไล่เธอแล้ว เธอก็ยังขอคำอนุญาตจากพวกท่าน เพื่อที่จะไปร่วมกับชาวบ้าน เมื่อเศรษฐีและภรรยาเห็นว่าลูกสาวของพวกเขายังคงหัวแข็ง และไม่ฟังพวกเขา พวกเขาจึงให้เธอทำสิ่งที่เธอต้องการเมื่อได้รับคำอนุญาตจากพ่อแม่ของเธอแล้ว ลูกสาวเศรษฐีก็เต็มไปด้วยความกล้า และเดินไปยังสถานที่ที่ผู้คนไปสังเวยแก่ยุง เพื่อที่จะรอดู ในขณะนั้น ลูกสาวเศรษฐีพบว่ายุงเหล่านั้นมีปัญหากับควัน เมื่อยุงพวกนั้นสูดเอาควันเข้าไป มันจะโดนพิษและร่วงลงมา ยุงพวกนี้กลัวควันสินะ ในขณะนั้นเอง ลูกสาวเศรษฐีจึงเกิดความคิด เธอจึงไปหาชาวบ้านเพื่อปรึกษาในวันถัดมาถ้าทุกคนอยากหนีจากความตาย พวกท่านทุกคนต้องทำตามสิ่งที่ข้าบอกให้ทำ และท่านจะพ้นจากความตายแน่นอน
มันจะได้เรื่องจริงๆเหรอ ไหนลองว่ามาสิ พวกข้ารอฟังอยู่
ทุกคนต้องรวบรวมซากศพและใบไม้แห้งให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วนำมันมาที่นี่ แล้วเมื่อพวกยุงบินเข้ามาใกล้พวกเรา พวกเราจะต้องเผาใบไม้เพื่อสร้างควันรอบๆตัวพวกเรา และพวกเราต้องอยู่ในวงล้อมของไฟนี้ ยุงจะบินข้ามมาโจมตีเราไม่ได้
ฮึม มีเหตุผล ได้ ถ้าเช่นนั้นพวกเราจะลองดู
ชาวบ้านเข้าใจถึงความตั้งใจของหญิงสาว พวกเขาจึงตกลงที่จะปฏิบัติตามที่เธอเสนอ เมื่อเวลาเย็นมาถึง พวกยุงก็เริ่มออกมาโจมตีผู้คนเช่นเคย ในขณะนั้น ชาวบ้านได้เผาใบไม้เพื่อสร้างเปลวไฟขนาดมหึมา และไม่ปล่อยให้มันเบาลงเลย เหมือนดังที่ลูกสาวเศรษฐีได้บอกไว้ เห็นดังนี้พวกยุงก็ไม่กล้าบินข้ามมาโจมตีผู้คนอีก ยุงบางตัวได้พยายามบินข้ามมา แต่พวกมันก็โดนพิษจากควันไฟ ซึ่งทำให้พวกมันเกือบจะตาย
ไม่ไหวแล้ว โอ้ยควันเต็มไปหมด ข้าหายใจไม่ออก
เหล่ายุงจึงได้มารวมตัวเพื่อปรึกษากัน
ข้าว่าถ้าพวกเรายังมีร่างกายใหญ่โตแบบนี้ พวกเราคงไม่สามารถโจมตีและกินมนุษย์ได้อีกแน่ เพราะว่าไม่ว่าเมื่อใดที่พวกเราถูกพบเห็น พวกมนุษย์ก็จะพากันเผาใบไม้และก่อกองไฟ ให้พวกเราเข้าใกล้พวกมันไม่ได้ ดังนั้นเราควรรายงานสิ่งนี้แก่องค์พระศิวะผู้สร้างพวกเรา และขอให้ท่านทำให้เรามีขนาดตัวเล็กลง เพื่อที่เราจะสามารถโจมตีได้อย่างลับๆและกัดพวกมัน ในเมื่อพวกมันมองเห็นเราได้ยากขึ้นแบบนี้มันก็จะง่ายขึ้นสำหรับพวกเราใช่แล้วท่านหัวหน้าพูดถูกข้าเห็นด้วยไปพบองค์พระศิวะและขอพรจากท่านกันเถอะ
หลังจากนั้นเหล่ายุงทั้งหลายก็ได้รวมตัวกันและบินไปยังสวรรค์
ยุงทั้งหลายพวกเจ้ามีอะไรถึงได้มาถึงที่นี่ท่านมหาเทพพวกข้ามาที่นี่เพื่อขอพรจากท่านให้เปลี่ยนพวกข้าให้มีร่างกายที่เล็กกระจิตริดเพื่อที่พวกข้าจะโจมตีและกัดผู้คนได้โดยง่ายเพราะพวกมันจะเห็นพวกข้าได้ยากได้สิข้าสามารถเปลี่ยนพวกเจ้าให้มีขนาดเล็กเท่าที่พวกเจ้าต้องการแต่เมื่อพวกเจ้าตัดสินใจแล้วพวกเจ้าจะไม่สามารถกลับมาดังเดิมได้อีกพวกเจ้าแน่ใจแล้วใช่หรือเปล่าท่านมหาเทพพวกข้าได้คิดกันมาดีแล้วในเรื่องนี้โปรดช่วยพวกข้าด้วยเถอะก็ได้หากเป็นเช่นนั้นข้าก็จะเปลี่ยนขนาดตัวของพวกเจ้าให้เล็กลง
ดังนั้นพระศิวะจึงได้เปลี่ยนขนาดตัวของยุงให้เล็กลงเท่ายุงในขนาดปัจจุบัน
ขอบคุณมากท่านมหาเทพมันง่ายขึ้นมากเมื่อพวกเรามีร่างกายเล็กแบบนี้จริงไหมพวกเรา
ใช่เลยมันสะดวกมากขึ้นเมื่อพวกเรามีน้ำหนักตัวที่น้อยกว่าเดิม
ใช่ข้าเห็นด้วย
เมื่อขอพรให้ตัวเล็กลงสำฤทธิ์ผลแล้วเหล่ายุงก็แสดงความขอบคุณแก่พระศิวะและได้กล่าวลาเพื่อกลับมายังโลกมนุษย์ จากนั้นพวกมันก็บินจากหมู่บ้านหนึ่งไปสู่อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อกัดมนุษย์
พวกเราไปกัดมนุษย์กันเถอะข้าหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ไปกันเลยพวกเรา
พวกเราลุยลุยลุย
กินคน
เอ้ยข้าโดนมนุษย์ตบแขนขาหักหมดแล้วเนี่ยช่วยข้าด้วยช่วยด้วย
มนุษย์มักใช้มือของพวกเขาเพื่อตบพวกยุงจนบางส่วนตายส่วนพวกที่รอดก็แขนขาหักกันหมด
ช่วยด้วยข้าโดนเหยียบแบนแต่แต่เลยช่วยข้าด้วย
ช่วยด้วยข้าก็แย่เหมือนกัน
พวกมนุษย์ไม่เพียงแต่เบาใจแต่มีความสุขกว่าเดิมมากเหล่ายุงจึงรวมตัวกันเพื่อหารืออีกครั้ง
พวกเราเห็นแล้วว่าตอนนี้พวกมนุษย์ทำพวกเราบาดเจ็บล้มตายกันไปมากพวกมันตบตีพวกเราโดยปราศจากความกลัวเมื่อครั้งที่พวกเรามีร่างกายใหญ่โตพวกมันไม่กล้าที่จะทำเช่นนี้ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราคงต้องสูญพันธุ์แน่ๆพวกมนุษย์คงฆ่าพวกเรากันหมด
ท่านหัวหน้าพูดถูกข้าอยากกลับไปมีร่างกายใหญ่โตเหมือนเดิม
แต่พวกเราขอพระศิวะทำให้ร่างกายพวกเราใหญ่โตเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะสิ
ท่านหัวหน้าข้าคิดว่าพวกเราควรขอพรจากพระศิวะทำให้งวงของพวกเราเล็กเหมือนเข็มเลยจะได้กัดมนุษย์ได้อย่างรวดเร็ว
จริงด้วยสิถ้าพวกเรามีงวงที่เล็กเหมือนเข็มเวลากัดพวกมนุษย์พวกมันก็จะไม่รู้สึกตัวเลยจริงด้วยเป็นความคิดที่ดีมากวิธีนี้อัจฉริยะสุดๆไปเลยพวกเรารีบไปหาพระศิวะกันเลยดีกว่า
ใช่ใช่ไปหาพระศิวะกันไปกันพวกเรา
เมื่อประชุมกันแล้วมติจึงเป็นเอกฉันท์เหล่ายุงจึงบินไปสวรรค์ด้วยกันอีกครั้ง
ยุงทั้งหลาย พวกเจ้าต้องการอะไรกันอีก
คารวะท่านมหาเทพโปรดทำให้งวงของพวกเราเล็กแหลมเหมือนเข็มเพื่อที่พวกเราจะได้สามารถกัดมนุษย์ได้อย่างรวดเร็วโดยไม่รู้สึกตัว
นี่เจ้ายุงทั้งหลาย นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ข้าจะให้พรแก่พวกเจ้าแล้วนะ
ได้ขอรับท่านมหาเทพ
หลังจากที่งวงเล็กแหลมอย่างที่ต้องการแล้ว พวกยุงจึงกล่าวลาพระศิวะและกลับสู่โลกมนุษย์ พวกมันได้บินไปกัดมนุษย์ทั้งวันทั้งคืน และในครั้งนี้พวกมันสามารถกัดผู้คนได้อย่างรวดเร็ว แต่พวกมันก็ยังต้องพบกับความตาย เพราะมนุษย์ก็ยังตบพวกมันอยู่ดี
ปากเล็กแบบนี้ยังกินไม่ทันอิ่มเลยต้องตายซะแล้วเรา
จากนั้นเป็นต้นมา มนุษย์ก็ได้อยู่กันอย่างสงบสุข ในเมื่อพวกเขาไม่ต้องกังวลที่จะถูกกินโดยยุงอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาดีกว่าที่จะหนีปัญหา จงมีความสุขกับสิ่งที่มี ไม่เช่นนั้นจะเสียใจที่เสียมันไป